กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PNP Channel ช่องทางการพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณในคลิปนี้ขอทำนายท่านที่เกิด ในราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน และท่านที่ผูกดวงแล้ว ได้ลัคนาราศีตุลสำหรับการทำนายดวงชะตาการเงินเดือนมีนาคม 2568 นี้มีดาวย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงดาวดาวดวงแรกได้แก่ดาวอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 14 ดาวดวงที่ 2 ได้แก่ดาวพุธจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 16 และดาวดวงที่ 3 ได้แก่ดาวพระเกตุจะยกย้ายเข้าสู่ราศี อิงและในวันที่ 28 ดาวย้ายเดือนนี้จะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรขอเชิญทุกท่านรับชมการพยากรณ์ดวงชะตากันครับแต่ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกรบกวนกรุณากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอรับ ท่านที่เกิดในราศีตุลดาวอังคารเป็นดาวการเงินของท่านสถิตอยู่ราศีมิถุนภายใต้ภพสุภสำหรับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของท่านวันที่ 14 จะยกย้ายเข้าราศีมีนภายใต้ภพอาริได้ตำแหน่งอุจวิราชโคจรร่วมกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งมหาอุดแต่ถูกกดด้วยภพอุปสรรคขวากน้ำ และดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะจึงขอทำนายว่าช่วงเดือนนี้ท่านต้องพบกับบททดสอบกับความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องการเงินความท้าทาย ในการเจรจาต่อรองค่าใช้จ่ายการแบ่งสรรปันส่วนอย่างเหมาะสม ท่านต้องแม่นและเคลียร์ให้กระจ่างอย่าคลุมเครือเด็ดขาด เพราะจะเกิดปัญหาความขัดแย้งแตกหักได้การใช้สติปัญญาการเจรจาความยืดหยุ่น ท่านต้องจัดการให้เข้ากันอย่างลงตัวให้จงได้และห้ามใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด็ดขาดครับด้วยพลังกุศลแห่งคุณงามความดีของท่านที่สะสมมาจะส่งผลให้ท่านใช้สติปัญญาไหวพริบแก้ปัญหาได้อย่างดีครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PNP ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด